วันนี้ความจริงแล้วเนี่ยนะครับถ้าฟังดีๆอย่างมีสตินะเขาไม่ได้ว่าอยู่ดีๆจะลงท้องถนนแต่ละคนผ่านกันมาทั้งนั้น
อืม
นะครับลงมาแล้วเจอ40คดีผม
อืม
ติดคุกมา5ครั้งจ่ออีก2เนี่ย
ครับ
คุณสนธินี่ก็ถูกลอบยิงมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นว่า นั่นเป็นเรื่องสุดท้าย นะครับที่จะตัดสินใจลงการเตือนก่อนเพราะไม่ต้องการให้เกิดกรณีนี้ไง
ครับ
นะครับและมีการบอกว่า ถ้าลงเดี๋ยวทหารจะยึดอำนาจแปลความว่าประชาชนต้องยืนทนในคุณขายชาติแล้วทหารเองถ้าประชาชนไม่ลงก็ไม่ทำอะไร
อืม อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าหลักคิดอันนี้นี่ผิดพลาดมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีใครหยุดเนี่ยนะครับเรื่องนี้ได้ไม่ใช่คุณเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามาความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ เข้ามาวันเดียวและไปขายชาติขายแผ่นดินก็ไม่ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องคุณสมบัติต้องห้ามเนี่ยอย่างไรเนี่ยนะครับเรื่องสนามกอล์ฟอันพายเรื่องอื่นเรื่องอื่นใดนั้นเป็นเรื่องของกรอิสระแต่หน้าที่ของประชาชนนะครับในมุมของผมก็คือว่าอย่าไปทำการใดๆในลักษณะของการขายชาติขายแผ่นดิน
อืม แต่เขาก็ยืนยันว่าไอ้ที่ทำเนี่ยคือนโยบายที่เขาวางไว้แล้วก็พูดไปแล้วในรัฐสภาแล้วมันไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวเลยต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประเทศชาติมันเจริญ
โกหก ผมยกตัวอย่างว่า เรื่องบอลเนี่ยคุณก็ไม่เคยหาเสียง
ครับ
นะครับในนาม Entertainment Complex คุณเพิ่งมายัดใส่หลังจากเลือกตั้งเสร็จแล้ว
อืม
เรื่อง digital wallet เนี่ยนะครับไม่ตรงปกที่คุณอธิบายมา
ครับ
นะครับตรงกันที่ไหนวันนี้
อืม
นะครับผู้พูดอย่างก็ทำอย่าง
อืม
เรื่องแผ่นดิน99 ปีเนี่ยนะครับคุณก็ไม่ได้ใช้ในการหาเสียง
อืม
นะครับแม้กระทั่งเขตพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลคุณก็ไม่เคยใช้ในการหาเสียง
อืม
นะครับเรื่องแลนด์บริดจ์ก็ไม่ใช่ใช้ในการหาเสียง
เพิ่งโผล่มาทั้งนั้น
เพิ่งโผล่มาทั้งนั้น
ครับ
ก็คือตบตาประชาชนเวลาต้องการเสียงก็พูดอย่าง เวลาได้เป็นก็มาทำอย่างแล้วอ้างว่าวันนี้รักษาสัจจวาจาถ้าสัจจวาจามีจริงคุณไม่มีสิทธิ์เป็นแม้แต่เพียงวันเดียว
ทีนี้วันที่5ตุลาคมนี้ คือการรวมตัวกันลงถนนเลย
อ๋อไม่
หรือยังไงฮะ
คือมัน คือหมายความว่าปกติเนี่ยมันตรงกับวันเกิดผมพี่น้องก็มาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับปีนี้ผมก็คุยกับพี่นกเขาว่าเราควรที่จะได้พูดนะครับในเรื่องนะครับประเทศไทยอดีตปัจจุบันอนาคต
ครับ
ในมุมมองอย่างไร
อืม
เป็นการส่งสัญญาณให้กับทั้งรัฐบาล
อืม
และประชาชน
ครับ
ไม่ว่าภูมิรัฐศาสตร์โลกซึ่งกำลังใกล้ประเทศไทยเต็มทีแล้วนะ
ครับ
และรวมกระทั่งเนี่ยครับสิ่งที่รัฐบาลจะกระทำความเป็นจริงถ้ารัฐบาลฟังอย่างมีสติ จะเป็นประโยชน์กับรัฐบาลเอง
อืม
นะครับแม้กระทั่งเหตุการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ก็รอ
ครับ
คดีตากใบเนี่ยที่จะครบอายุความเนี่ย
อืม ครับ
นะครับไอ้นี่เนี่ยนะครับระเบิดเวลาชัดๆเพราะฉะนั้นในแต่ละเรื่องแต่ละราวนั้นเราต้องการให้สติ คือวันนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
อืม
แต่เป็นเรื่องว่าถ้ากระทำไปแล้วให้เกิดความเสียหาย
ครับ
ผมกับคุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้มีอะไรกัน
อืม
แต่ผมมองเห็นว่าถ้ามีการขายแผ่นดิน การทำบ่อน
อืม
เราเองก็เห็นประโยชน์ทับซ้อนดูหมาเก๊านี่ทยอยลดนะจีนทยอยลดนะเขาสร้าง entertainment complex ขึ้นมาใหม่ในแผ่นดินจีน
ครับ
ไม่มีบ่อนเลย
อืม
นะครับเพราะเขารู้แล้วว่าบ่อนมันเกิดความเสียหายอย่างไร
อืม